สำหรับใครที่ขี้เกียจเล่นซูเปอร์บูมนะครับอยากมาใช้บริการซูเปอร์บูมกับผมนะครับทักเฟซด้านล่างใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับขอบคุณที่อุดหนุนนะครับโอเคสวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเศรษฐีกันทุกคนด้วยนะครับ คือผมก็รู้สึกเบลอๆหน่อยวันเนี้ยคือ stun ไปนิดนึงตอนอัปเดตเข้าเกมมาเมื่อกี้นะ stun อะไรอะ stun หน้าอีซัมเมอร์นี่แหละเหมือนผมเห็นเนี่ย ไอ้เหี้ยคอร์สใหม่ไม่ใช่คอร์สใหม่ด้วยเป็นตัวนะครับและอัญมณี costume กูนี่แบบเอาแล้วตัวเก่ากูอะไอตัวเนี้ยกูอะ ไอ้เหี้ยไหนมาดู skill ดิเดี๋ยวอย่าเพิ่งขอดู skill มันก่อนเลยก่อนอื่นอะ ขอดู skill มันก่อนเลยโอ้โห ชุดเหลืองว้าว เอาอีกแล้วเหรอ skill เปลี่ยนปะวะแป๊บหนึ่ง อ่านในนี้ดีกว่า เลือกรับอีกแล้วหุ่นยนต์ ก๊อปปี้โอเค ป้องกันขโมย marble เอ้า ป้องกันขนาดคุกป้องกันเอฟเฟกต์อะไรเอ้าอันแรกเป็นขโมย marble ว่ะเอากันยอมลาได้เนี่ยจำกัดครั้งไหมอ่ะเดี๋ยว กูจะเพิ่งตื่นเต้นอันนี้เปลี่ยนป่ะวะ อันนี้ฟื้นฟูการนางฟ้า ไอ้เหี้ยนี่การขโมย marble เฮ้ยเจ๋งว่ะ อุ้ยดีดี skill อื่นเปลี่ยนด้วยป่ะวะ ทุกโอกาสการทอยชาร์จโลโอเค ไม่แสดงผลเติบโต15โอเคไอ้เชี่ยนี่มึงจะเขียนมาทำไมวะ โอ้โหกูแปลในประกาศดีกว่าป่ะมาดูหน้ามันเฉยๆเมื่อกี้ <coughs> โอ้โหเฮียลางไม่ค่อยดี และที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมแม่งเว้นลูกอมดาวเข้ามาเว้ยไอ้เฮียเป็นไปได้ไงวะเว้นลูกอมดาวแล้วแม่งเอาของดีมาขายด้วย เอาของดีมาขายคืออะไรรู้ไหมเนี่ยไอ้เชี่ยนี่คืออยากได้มากนะครับเนี่ยรูนป้องกันดึง ไอ้เฮียอันนี้ดี อันนี้ดีมาก อันนี้ดีอยากได้นะครับ 90,000 แล้วก็ 150,000 เอ้ยมีจี้ให้ด้วย แล้วก็มีคอร์สโอ้โหคอร์สขายแบบไม่ต้องเติม แล้วอันนี้อะไรเดี๋ยวค่อยมาดูเดี๋ยว300มึงให้มาทำไม <laughs> ให้มาทำไมโอ้โหมึงใส่มาทำไมเนี่ยโอ้โหแล้วก็โอ้โหเป็นตำนานเลยเอากูกดผิด เป็นตำนานเลยซัมเมอร์ไม่ต้องเสียตังค์ อีโว คอร์สก็คอร์สที่ผมใส่เนี่ยผมใส่คอร์สเนี่ยแหละคอร์สแต่งงาน คอร์สนี้เลย 140,000แล้วก็มีไก่ทอง มีผิว มีคอร์สผิวด้วย โอ้โหแล้วผิวถูกกว่าด้วยตำนานผิวเป็นคอร์สโอ้โหกูรู้แล้วกูทำตัวอะไรไม่ต้องทำซัมเมอร์อะไรหรอกทำผิวคุ้ม อันนี้อะไรแสงตำนานคืออะไรแบบเลือกคืออะไรวะโอ้โหแล้วสองตัวนี้อุ้ยอยากได้พอดีเลย นี่อยากได้ตัวนี้ โอ้โห โอ้โหจี้โอ้โหจี้ dark โอ้โห โอ้โหมีอะไรให้กูเมาส์เยอะเลยว่ะเอาอะไรดีวะ มีอยู่ 50,000 โอ้เดี๋ยวกูมันเยอะมากเลยครับจะจับต้นชนปลายตรงไหนก่อนดีไหนเรามาพูดคุยอะไรก่อนดีวะ เร็วๆนี้อัปเดตครั้งยิ่งใหญ่อะ ไม่ต้องลุ้นแล้วว่าคืออะไรจะเข้ามานะครับไม่ต้องลุ้นแล้วว่าอะไรจะเข้ามาตัวเนี่ยโหดนะครับ ผมรู้เลยอัปเดตครั้งยิ่งใหญ่เพื่อนๆรอเลยเว้นนี่อาจจะไม่ทำก็ได้อะเพราะมันผ่านเพชรเยอะมากนะครับเหมือนจะเป็นแจ็คพอตด้วยนะจริงด้วยแจ็คพอต อ่ะเดี๋ยววันนี้จะไม่ได้สุ่มอะไรให้ดูมากมายนะแต่จะมาพูดคุยอันนี้กันดีกว่า อีเวนต์รับคืน 10% คืออะไร ใช้100,000คืน10,000ไอ้เหี้ยเหมือนกูจะ ไอ้ไนกี้กูไม่ได้เล่นแน่เลยว่ะ ทำไมผมถึงบอกไม่ได้เล่นไนกี้รู้ป่ะเพราะกูจะถลุงเพชรในอีเวนต์นี้หมดไงล่ะถึง12กันยา โอ้โหแล้ว12กันยานี่เว้นใหญ่อะ เนี่ยแค่ผมไปซื้อไอ้ 90,000 มานะไอ้ 90,000 ลูกอมดาวมาได้ใบเนี่ยผมก็แลกกล่องนี้ได้เลยนะได้ตัวใหม่เลยอ่ะเดี๋ยวผมไปแลกไอ้ตัวใหม่มารีวิวแล้วกันว่ามันเก่งไหมนะครับ เดี๋ยวขออ่าน skill ก่อนโอ้โหตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นมากโอ้โหเป็น อีเวนท์ที่อัปเดตเข้ามาแล้วผมรู้สึกตื่นเต้นมากเลยนะ ตัวใหม่มาแล้ว ผมอยากรู้ว่าป้องกันขโมยมาเบิลป้องกันกี่ครั้งอะ 45% ป้องกันไม่จำกัดด้วย ไอ้เหี้ยเล่นนี่ 60% ไม่จำกัดโอ้โหดีกว่าของกูเยอะเลย โอ้โห ไอ้เหี้ยดีกว่ากูเยอะเลย ดีกว่าของกูเยอะเลย แล้ว skill ซัมเมอร์เปลี่ยนไหมอ่ะ เดี๋ยวดู skill ซัมเมอร์ก่อน skill ซัมเมอร์มันกันเอฟเฟกต์อันตราย2ครั้ง ไอ้เหี้ยเหมือนกูต้องเปลี่ยนไปเล่นตัวใหม่ว่ะแล้วคอร์สนี้ก็ต้องทิ้งเหรอ คอร์สแต่งงาน เดี๋ยวดูคอร์สใหม่ก่อนไปดูคอร์สใหม่ก่อนโอ้แล้วกูไม่อ่าน skill ให้มันจบละโอ้ มาเริ่มต้นกันใหม่นะผมตื่นเต้นไปนิดนึง skill โทพาสซัมเมอร์นะครับตำนานนะ ก็เมื่อเริ่มเกม เลือกรับ1จาก100เชี่ยอะไรเขียนอะไรมั่วซั่วมีป้องกันขโมย marble นะครับป้องกันขังคุกป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายอันนี้ดีขึ้นมันอัปเกรดขึ้นมาแล้วมันดีขึ้น แล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามสร้าง landmark โอกาส 55% สร้าง landmark เพิ่มคือเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันแก้หรือยังนะ แต่ ถ้าคุณได้เล่นคน2อ่ะ ตาแรกฝั่งนั้นสร้าง landmark ใช่ไหม skill จะไม่ออกนะครับเท่าที่ผมเล่นซัมเมอร์ตัวเก่ามานะไม่รู้ตัวนี้มันแก้ไหมนะครับ แล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามย้ายทันที2ครั้งขึ้นไปใน1 turn โอกาส 80% ส่งไปก่อร้างก็มีเนรเทศนะครับ2ครั้ง เปลี่ยน skill โดดเป็นเนรเทศเหรอ ไอ้เหี้ยแต่ skill โดดมันก็ดีนะมันเป็นสิ่งที่แบบ โหดมากเลยนะโดดอะ แล้วแต่คนนะครับ ก็มาดู skill ที่ 2 กัน เมื่อทอยเต๋าโอกาส 75% เฮ้ย มีทอยหน้าหลังเพิ่มเข้ามานะครับ แล้วก็มีเมื่อตก landmark ของฉันโอกาส เฮ้ย เมื่อสร้าง landmark หรือก่อสร้างโอกาส 90% เปิดโอลิมปิก ดึงหน้าหลังสี่ช่องไม่มีขังคุกด้วย โอ้โหดี โอ้ดี โอ้โห เอาไงดีวะ แลกกับการไม่มีโดด แถมมีป้องกัน ไอ้นี่ด้วย ป้องกันขโมย marble 45% เชี่ย กูต้องเอาแล้วปะวะ ไอ้เหี้ยแล้ว โอ้โห แต่ผมชอบโมเดลนี้อะดิ ชุดแต่งงานมันสวยอะ มันเอาคอร์สนี้ไปใส่กับตัวใหม่ได้ปะวะ ไม่น่าได้นะครับ เดี๋ยวผมขอดูคอร์สก่อน เฮ้ย สำหรับซัมเมอร์ใครจะทำ ผมว่าทำอันใหม่ดีกว่านะ มันสู้ยอมลาได้ ผมคิดว่างั้นนะ ล่าสุด อันนี้ก็ความสามารถเดิมนี่หว่า 65% นะ หุ่นกระบอกเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้เหลืองเหรอ ไม่ค่อยชอบเลยอะ skill ความสามารถเดิมนะครับ คอร์ส โอ้โห ถ้าผมปิดตัวใหม่มาตัวนี้คือเลิกเล่นเลยนะเนี่ย โอ้โห เอาไงดีวะ ไอ้นั้นไม่มีขังนะครับ แถมแม่งกันเอฟเฟกต์อันตราย 60% แบบไม่จำกัดด้วย ดีกว่าเยอะ โอ้โห กูหนักใจเลยว่ะ ถ้าผมทำตัวนั้นมา มันก็จะไม่มีคอร์สแต่ดิครับ เดี๋ยวไปดูในร้านค้ามันขายคอร์สเท่าไหร่ เฮ้ย อย่ากดผิดดิ รู้สึกคอร์สจะไม่เอามาขายเป็นเงินด้วยนะ เชี่ยแล้วคอร์สไม่ขายเป็นเงินด้วย แล้วอยู่ในคอร์สมันเท่าไหร่นะ คอร์สใหม่มันมีป่าวะ นี่ไง 150,000 ปูไอ้เหี้ย สัตว์เอ้ย กูยอมเล่นตัวเก่าดีกว่าปะเนี่ย โอ้โห โอ้โห เพื่อนๆนะครับ คือ แล้วนี่มีอะไรบ้าง เอลิเซ่ว่ะ เอลิเซ่ก็มา โอ้ บิสกิต กูนึกว่า อีโว นะครับ จี้ก็ตามนั้นแหละ อ่ะ เอาตรงๆนะสำหรับตัวใหม่ ซัมเมอร์ ควรทำไหม ถ้าใครมีซัมเมอร์อยู่แล้ว อยากจัดก็จัดได้นะ แต่ไอ้เชี่ยถ้าไม่มีคอร์สก็ไม่สุดอีกอะ ต้องทำคอร์สด้วยนะครับ รวมๆแล้วหมดประมาณเกือบ 200,000 กว่าลูกอมดาวอะ ประมาณ 240,000 รวมคอร์ส มันมีให้ซื้ออย่างอื่นไหมอะ ไม่อยากเสียเพชรเยอะอะ เพราะอีเวนต์หน้ามัน อีเวนต์หน้ามันอะไรนะไนกี้ โอ้โหอันนี้เท่าไหร่30 บาทได้อะไรบ้างวะ150โอ้กูได้150แน่ๆไม่ต้องลุ้นเอาไอ้เหี้ยนี่เท่ากันได้1,000ทำไมอ่ะ งั้นกูเอานี้ดีกว่าไอ้เหี้ย30 บาท อันนี้อะไรวะ โอ้โหของแม่ง เฮ้ยแต่มันก็สวยนะมันก็ใช้ได้อยู่นะเพื่อนๆมาเดี๋ยวเรามาสุ่มดูดิ ได้อะไรวะ ลูกอมดาว เพชร ลูกอมดาว เหมือนจะออกง่ายอยู่นะ ลูกอมดาว100ลูกอมดาว100เฮ้ยลูกอมดาวออกง่ายจังวะ อ้าวกูพูดว่าออกง่ายแม่งไม่ออกเลย100เก็บทีละร้อยทีละร้อยเงี้ย10 เพชร10 เพชรแล้วแบบ50มันดีกว่ากันเยอะไหมวะ เดี๋ยวผมลองสุ่มแบบ50ดูดิ โอ้โห50แม่งโคตรเชี่ยเลย500ก็เท่ากันกับสุ่มแบบทีละ10ป่ะวะ300โอ้กากกว่าอีก โอ้โหกูว่าไปสุ่มไหนแบบละ10ดูดิ แบบละ10โอ้ได้30 เพชรก็ยังคุ้มนะแบบละ10เฮ้ยแบบละ10ได้50,000ทองด้วยเหี้ยคุ้มกว่าไอ้นั่นอีก ไหนดูดิกูได้ถึง1,000ยังวะ หมดไปประมาณเท่าไหร่ไม่รู้เมื่อกี้300เพชรมั้ง 1,700 60,000แล้ว ไอ้เหี้ยกูอยากได้อันนี้ โอ้โหแต่ซัมเมอร์ เอางี้เพื่อนๆครับ ผมไม่สามารถทำซัมเมอร์ตัวใหม่มาให้ดูจริงๆนะเพราะว่า หนึ่งเลยมันใช้งบประมาณที่สูงมากนะครับในการ ปิดคอร์สตัวนี้มาแล้วก็ปิดอันนี้มานะครับมันประมาณ 240,000 คือผมไม่มีปัญญาจริงๆครับรอบนี้ผมขออนุญาตทำให้ ID เก่งขึ้นนะครับโดยการ ซื้อ rune นี่มาเดี๋ยวผมมารีวิว rune ให้ดูแล้วกัน <laughs> ว่ามันดีไหมนะครับ แต่ผมว่ามันดีมาก แล้วระหว่างตัวละครนะครับทำตัวอะไรดี ถ้ามี200,000อ่ะ ผมว่าทำพิวดีกว่า 240,000 เท่ากันใช่ป่าวะ ราคา เอ้ากูคิดเลขไงของกูเนี่ย อ๋อ ไอ้ 240,000ที่ผมบอกอ่ะ คือ การ์ดไอเชี่ยนี่นะครับกับคอร์ส การที่จะทำแบบนี้ได้คุณต้องมีตำนานซัมเมอร์อยู่แล้วนะ ถ้าคุณไม่มีตำนานซัมเมอร์คุณก็ทำอีกนะตำนานซัมเมอร์แล้วก็คอร์สแล้วก็การ์ดนี้โอ้โหแม่งเอ้ย แพงจัด โอ้โหแพงจัด ผมว่าอันดับแรก ถ้าคุณแบบเน้น win rate เลยนะทำพิวก่อนแม่งมีคอร์สมาให้ด้วย คอร์สพิวเนี่ย ทำพิวดีกว่าครับใครไม่มีพิวอ่ะคุ้มยังไงก็คุ้ม ลองลงมาถ้าคุณอยากเล่นสายล้มผมว่าไกลทองเก่งกว่าซัมเมอร์ ไกลทองได้ทอยคน2ยังไงก็เก่งกว่าซัมเมอร์นะครับ แล้ว ถ้าคุณชอบความสวยงามค่อยเลือกซัมเมอร์แล้วกัน มันดีแค่นั้นแหละผมไม่อยากพูดเยอะนะครับ ส่วนไอ้3ตัว4ตัวหลังนี้ผมแนะนำอะไร แนะนำอันไหนก็ต้องแฝดซาร่าอยู่แล้วนะครับผมสาย ซาร่าอยู่แล้วดูดนะครับ เดี๋ยวอยากปิดตัวนี้มาด้วยว่ะ แต่กลัวไม่มีเพชรไปเล่นนะครับส่วนจี้ไม่ต้องพูดนะครับอันไหนดีสุดก็3อย่างนี้เลยหมวกผมไม่แนะนำให้ทำ หมวกไทเทเนียมโจมตีไม่ดี ไม่ใช่ไม่ดีมันดีแต่มีอันดีกว่านะครับไม่ต้องทำ จะแนะนำเป็นหมัดแมวเหมียวกับ รองเท้า super dimension แล้วกัน ใครจะทำจี้อะนะ แต่ผมว่าไม่ต้องทำหรอกอีเวนต์หน้าแม่งของใหญ่กว่านี้เยอะนะครับของดีกว่านี้เยอะ แต่ผมอาจจะทำเอาไอ้นี่ แล้วเราจะมาเก็บเพชรไปพร้อมกันเล่นอีเวนต์หน้าดีกว่าอดใจรอถึงอีซัมเมอร์ตัวใหม่มันจะสวยแค่ไหนก็ช่างแม่มันนะครับกูจะเอาความโหด นะรออีเวนต์หน้านี่วันที่12เจอกัน เดี๋ยวมีอะไรตกหล่นอีกปะเนี่ยวันนี้กูมาทำคลิปกูทำแค่นี้เหรอเอ้ากดโดนช่วยเหลือเฉยเลยเมื่อกี้เนี่ย มาเดี๋ยว สุ่มให้ดูเลยดีกว่า ว่า มันเกลือหรือไม่เกลือนะครับเอาสัก 90,000 โหหาย 30,000 กูหมดเพชรอีกเยอะมากเลยนะเนี่ย เราจะลองประมาณ 5,000 เพชรดูนะครับ 5,000 เพชรได้เท่าไหร่ สุ่มทีละ10ดูก่อนโอ้โหเย้ย100 100เหมือนทีละ10มันจะดีกว่ายังไงไม่รู้อะ ในความคิดผมอะ พันเพชรออกให้กูหน่อยเร็วไม่เคยได้พันเพชรมาก่อนเลยเว้ย เดี๋ยวผมสุ่มให้มันไอ้นี่ก่อน ให้เพชรมันนับง่ายๆนะครับเดี๋ยวผมจะมา battle ระหว่าง10กับ50อันไหนดีกว่ากันนะ ของแม่งมีแต่กังๆนะครับเหมือนกูยิ่งกดเร็วมันยิ่งไม่ออกว่ะลูกอมดาวเนี่ย กดส้นตีนกูแล้ว แบบนี้ออกดีวะ แบบ10เพชรอะ ใครชอบ10เพชรก็คอมเมนต์มาคุยกันได้ครับมีใครอยากแนะนำไหม แนะนำอะไรไหม เดี๋ยวไอ้จีแว่นเมื่อกี้แม่งกูไม่ได้ตาฝาดใช่ไหม โอเค เท่าไหร่วะ 1,400มาเดี๋ยวเราโอ้โหยังไม่นี่อีกแป๊บหนึ่ง 1 2 3 4โอเค โอเคเลขกลมๆแล้ว เราจะมาเริ่มกันที่ 1,000 แรก 1,000 แรกผมจะสุ่มแบบ50มาดูกันว่าจะได้รวมดาวเท่าไหร่นะเดี๋ยวผมหากระดาษเขียนไว้ก่อน เดี๋ยวลืม โอเค กดไปเลย50โอ้ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า 1,000 เราจะได้เท่าไหร่ 1,000 เพชร สุ่มแบบ50 super jackpot อุ้ย500ออกดีจังวะ อุ้ย โอ้ได้เพชรทอนมา สวยวะ สวยวะ อย่าสุ่มเลยนะเว้ยเฮียกูลืมดู อีก4ครั้ง โอเคอีกครั้งหนึ่ง โอ้โหลูกบาศก์ตำนาน ได้มา 4,500 นะ กับเพชรอีก120 4,500 ได้เพชรมาเราต้องสุ่มอีก2ครั้ง1 2เราได้มา 5,000 1,000 เพชรเราได้มา 5,000 นะครับ ก็คือเราจะรวมเพชรที่ทอนมาด้วยนะก็ถือว่า เราสุ่มจาก50แล้วแหละ ต่อมา10เพชร มาดูกันว่า จะได้ถึง 5,000 ไหมนะครับกดไปเลย โอ้โหเฮีย มือหงิกแล้วมั้งกดทีละ10เนี่ย 1,000 เพชรนะครับ กดแบบรวดเร็วเลย ปั๊บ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  คือที่ผมทำเพราะผมอยากได้รูนนะครับคือมันแพงมากนะรูนเนี่ย คือมาขายแบบนี้คือผมต้องรีบซื้อเลย มันดีมากของมันดีมากนะครับ เว้นนี่ผมก็ข้ามๆไปก่อนแล้วกันไม่อยากได้ซัมเมอร์ตัวใหม่เท่าไหร่เพราะผมชอบโมเดลซัมเมอร์ตัวเก่าอ่ะ ผมทิ้งมันไม่ได้จริงๆอ่ะผมทนเล่นมันต่อแล้วกัน นะครับ คือ <laughs> กูเห็นหน้าซัมเมอร์มาทีแรกก็คิดเลยโอ้โหมึงยังกล้าเอามาอีกเหรอ คือแบบ skill มันแย่มากนะครับแต่ตัวใหม่ skill ใช้ได้นะ skill ดีกว่าเยอะอยู่ดีกว่าเยอะเลยแหละไม่ใช่ดีกว่าเยอะอยู่นะครับ ไอ้โพทาร์ซัมเมอร์ น่าทำกว่าตัวเก่าเยอะเลยนะครับ แต่เสียดายว่ะพี่ทำมันเก่าไปแล้วน้อง ถึง 5,000 ไหมเนี่ยกูสุ่มได้แต่อะไรก็ไม่รู้โอ้โห คลิปกูยาวไปถึงไหนแล้วเนี่ย คือมันมีอะไรให้คุยเยอะมากเลยนะ เพื่อนๆคิดว่าอะไรคุ้มสุดในอีเวนต์นี้ก็ลองคอมเมนต์มาดูนะครับ แต่ผมว่าซัมเมอร์ถึงจะเป็นซัมเมอร์ตัวใหม่มันก็ไม่คุ้มเท่าพิวเท่าไก่ทองอ่ะผมมองว่างั้นน่ะ ไอพิวไอไก่ทองมันเก่งมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับ ส่วนมากออกจะ70ป่ะวะ หรือ70อันไหนคุ้มวะเหมือน50จะคุ้มกว่าป่ะ โอ้โหจี้ มึงน่าเกลียดมาก เหลือเท่าไหร่นะอีก10ครั้งนะครับ อีก5ครั้ง2ครั้ง กูกลัวสุ่มเลย โอ้โหมาดูดิถึง 5,000 ไหมเนี่ย 2,800 อีก80เพชรโอ้โหไปสุ่มแบบ50ดีกว่านะครับมาสุ่มแบบ50เลยดีกว่า ได้50 500เอ้ยอันนี้คุ้มอันนี้คุ้ม มาเราจะ สุ่มหมดเลย สุ่มหมดหมายถึงแบบหมด 3,000 เพชรนี่นะครับ พอ และรูนเนี่ยรูนที่ผมจะซื้อเนี่ยมันสามารถกันซัมเมอร์ตัวใหม่ได้ด้วยนะ ทั้งกันทั้งตัวเก่าตัวใหม่เลยผมเลยอยากได้ไปใส่ไกอานะครับ เพราะผมบอกว่าไกอามันก็ยังเป็นสุดยอดการ์ดที่สุดโหดอยู่ดีอ่ะ อุ้ยโห 1,000 โอ้โหแม่งเจ๋งว่ะ 10,000ให้กูหน่อยดิ แต่อีเวนต์นี้ใครๆก็ดูออกนะว่าเป็นอีเวนต์ถลุงเพชรนะครับผมก็ดูออกว่าเป็นอีเวนต์ถลุงเพชรแต่ของมันต้องมีอ่ะ ผมว่าเพชร 30,000 ไม่ปิดไอ้ไนกี้แน่เลยวะ แม่งเอาของดีมาขายล่อกูไอ้เหี้ย วันที่12เจอกันใหม่นะครับ เดี๋ยวช่วงนี้ก็จะลงคลิปรีวิว อ่ะลองดูดิได้เท่าไหร่แล้ววะ ถึง 10,000 ยังเนี่ย เหี้ย โอ้ 8,000 เรา250เพชร อีกเท่าไหร่อ่ะ 20,000 ไม่เยอะ ไม่ใช่อยากได้ใจจริงก็อยากได้อันนี้อีกอันน่ะ เฮ้ยทำไมของอยากได้กูเยอะจังวะ เหี้ย เอาไปใส่ให้ไกอานี่โหดโหดโคตรโหดเลยนะ เอาอีกแล้ว ไอออฟเดี๋ยวรอมันขายเป็นเงินดีกว่ามันถูกแล้วครับไอออฟ 35% นะขายเป็นเงิน100 กว่าบาทเองเสียแม่งตั้ง หมื่นสองสามหมื่นเอ้ยหกเจ็ดหมื่นลูกอมดาวบ้าเปล่า กูไม่ทำหรอก เฮ้ย300 300นี่มันน้อยไปเว้ยเออ700เนี่ยพอดี กูจะปิดเท่าไหร่วะเพชรกูเหลือประมาณ 25,000 แน่เลยเอ้ยเออ 25,000 น่าจะเหลือประมาณนั้นแน่ๆกูอยากได้ 3,000 เพชรจังอ่ะ มีใครเคยเปิดได้เพชรไหมเนี่ยเพชรที่มันแบบเนี่ยอย่าง 3,000 เนี่ยมีใครเปิดได้บ้างปะวะ ผมนี่ไม่เคยเลย หมดไปเท่าไหร่แล้วนะ เฮ้ย อีกแค่10,000เดียวเอง สุ่มต่อ ไม่ถึงหมื่นด้วย 7,000 มา1,000ให้กูว้าวหน่อยดิเฮ้ยเฮ้ยแต่ลูกอมดาวออกดีนะ โอ้ยลูกอมดาวออกดีลูกอมดาวออกดี อันนี้ถือว่าคุ้มอยู่ กลัวมันเลยนะครับเราต้องเก็บเพชรทุกเม็ด เราต้องแบบอยู่ในช่วงประหยัด 4,500 อีก 2,000 เจ๋งว่ะ ราคาแม่งเสือกเท่ากันกับอีซัมเมอร์ตัวใหม่ด้วยนะครับ กูลังเลอยู่เนี่ย ได้อย่างวะ เฮ้ยอีเวนต์ตุ๊กตาดาวมันหาง่ายไปป่ะอีก500คือจบ มา ครบแล้วโอ้โห50เพชร แม่งเจ๋งจัด 90,000 ครบแล้วนี่ อันนี้ดี ไอ้เชี่ยกูก็อยากได้อันนี้อ่ะโอ้โหเอาไงดีวะทุกคน ทุกคนเอาไงดี ไม่ต้องเอาไงดีหรอกกูเลือกเลย <laughs> เอาอันนี้แล้วกันนะขอโทษด้วยนะทุกคนไม่ได้เอาตัวใหม่ไปรีวิวให้ดูอ่ะมันแพงไปนะครับกดไปเลยเรียบร้อย เดี๋ยวผมจะมารีวิวอันนี้ให้ดูแล้วกันรีวิวแบบเอาไปตบไอ้2ตัวใหม่นี่ด้วยเนี่ย เดี๋ยวผมเอาไปตบซัมเมอร์ให้ดูนะครับว่า rune เนี่ยมันแก้ทางซัมเมอร์อ่ะผมจะบอกเหตุผลหนึ่งที่ผมเลือกอันนี้เพราะว่าอันนี้เวลาขายเป็นเงินแม่งโคตรแพงเลยเนี่ยหลักพันนะครับ หรือไม่ก็ 700-800 ไอเนี่ยมันแพงมาก มันแพงมากจริงๆ ควรซื้อนะครับควรซื้อ rune ในดี rune ในนี้ก็ดีการเมืองผุดดี นะครับ ส่วนอันไหนที่ไม่ควรให้ซื้อ ส่วนไหนไม่ควรให้ซื้อคือ1เลยซัมเมอร์ตัวเก่า ซัมเมอร์ตัวเก่าไม่น่าซื้ออย่างยิ่งนะครับถ้าซื้อไปซื้อตัวใหม่ดีกว่า <laughs> แต่ก็ยังว่า มันไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะครับถึงจะเป็นตัวใหม่อะ แต่ก็ใช้ได้อยู่มั้ง อย่างน้อยมันก็ตัด skill โดดออกให้แบบ ใส่ในประเทศมาแทนก็ดูเหมือนจะมีประโยชน์กว่านิดนึงนะครับสำหรับวันนี้ใครที่ มีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ใต้ผมได้นะครับเดี๋ยวผมมาตอบเลยอีเวนต์นี้เป็นอีเวนต์ใหญ่เพราะว่ามีอะไรรีบถามผมมาเลยนะครับผมจะได้มาตอบอย่างรวดเร็วทันใจเผื่อใครตัดสินใจอะไรไม่ได้นะครับซื้ออะไรดีอันไหนคุ้ม ผมว่านะพวก buff เนี่ยอย่างไอ้นี่อย่าไปซื้อนะครับมันเคยเอามาขายไอ้100แล้วนะถ้าจำไม่ผิดนะประมาณ100มันเคยเอามาขายแล้วซึ่ง100เทียบกับ 65,000 ลูกอมดาวยังไง100ก็ถูกกว่าอยู่แล้วนะครับ นะ โอเค สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละตัวใหม่ไม่ได้ทำให้ดูนะครับขอโทษด้วยนะมันแพงจริงๆใครจะไปทำวะตัวแม่ง 45% กันไอยอมลาใช่ไหมกันขโมยมาเบิลกูถามจริงเหอะมันลงทีนึงมันไม่ได้ลงทีเดียวด้วยจะบอกให้ไอเฮ้ยแต่มันก็มีในประเทศกันนี่หว่าอ่ะเผื่อใครสนใจทำมาเล่นดูนะครับ มันก็น่าจะใช้ได้อยู่มั้งแต่ผมไม่ได้ทำมาดูนะครับถ้ามีให้เติมกูว่าจะเติมอยู่หรือว่ามันยังไม่เข้ามาวะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วบ๊ายบายทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับวันที่12เจอกันใหม่เก็บเพชรให้ด่วนเนี่ยเก็บเพชรให้เร็วนะครับเก็บเพชรไว้ด่วนๆเลยเก็บเลยรีบไปเก็บรีบไปหาเพชรรีบไปลงลีกนะครับวันที่12เจอกันปิดเว้นให้ได้ด้วยทุกคนไป